นะคะ ส่วนผสมเผือกค่ะนะคะ แล้วก็มะพร้าวทึนทึกนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะนะคะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือค่ะนะคะ การใช้กะทิด้วยนะคะ กะทิผสมแป้งค่ะนะคะ มะพร้าว น้ำตาล แล้วก็แป้งค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ ผสมก่อนนะคะ ผสมรวมกันค่ะ ชอบมะพร้าวเยอะๆ ใส่ใส่เอ่อน้ำตาลสองช้อน ตอนทำตอนผสมลืมกดค่ะนะคะ แล้วใส่เกลือนะคะ ตามใจชอบนะคะ เราก็ผสมกะทิลงไปหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆค่ะน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะ พอคลุกคลิกนะคะ Finish
Mm-hmm.
right นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะนะคะ แล้วก็พักเขาไว้หน่อยนึงนะคะ ทำแค่นี้ละค่ะ โอ้ลืมไปเพื่อนๆใส่งาด้วยนะคะ งานี่มีประโยชน์มากๆเลย เคี้ยวไปกรุบกรับกรุบกรับนะคะ ค่ะ อืม แล้วก็นี่นะคะ ตอนนี้การตั้งน้ำมันแล้วเอาใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ คลุกเลยค่ะนะคะ เวลานั้นเราก็จับออกมาเป็นชิ้นดูดูดูเผือกงาเผือกกันเลยค่ะ คลุกลงไปเลยนะคะประกันคือไม่ได้ทำเยอะอะค่ะนะคะทำกินคืออยากทำก็ทำกินเลยไม่ต้องค้างนะคะใช้ไฟกลางๆนะคะเพื่อนๆอย่าไฟนี่ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะนี่ค่ะบางคนชอบแป้งแบบเยอะๆโอ้การไม่เคยชอบเลยค่ะตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ The link confirm.
Mm. Oh, confirm. Beautiful. Absolutely beautiful. Mm. Mm.
เพื่อนๆเราไปทำดูนะคะ มันเผือกค่ะ เผือกทอด
That's all.
อืม